สวัสดีจ้าวันนี้พบกับช่องเสียงทองดิน Channel จ้ะ วันนี้สิเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะค่ะเนาะค่ะกำลังเดินทางค่ะหอด ค่ะ ไก่สิหอดป่าแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะแล้วก็นี่ลงทางนี้แล้วจ้ะไปหน้าเฮาก็เป็นป่าเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะ อ่า อันนี้หน้าอ้าวสิ ดำไปมือนั้นเนาะค่ะเนาะดำได้มือละเล็กละน้อยนี่ค่ะสิแล้วแล้วเด้อจ้างานนี้เนาะจ้ะเนาะนี่ สิแล้วแล้วนี่ค่ะ เหลือแต่อันนี้เนาะค่ะเนาะอันนี้งานนี้เพิ่นกะเดี๋ยวรอ อ่าสูบน้ำใส่แล้วก็สิดำได้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ อ่าเฮ็ดมือละเล็กละน้อยก็แล้วไปเองเนาะจ้ะเนาะเห็นบ่จ้ะ นี่ค่ะหน้าดำนี่งามงามเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะเนาะ ว่าตอนเพิ่น เขาเพิ่นติดแล้วค่ะสิงามเนาะค่ะเนาะ เพิ่นได้กาใหญ่เขามาดำกะบ่มีปัญหาดอกเนาะค่ะเนาะกาใหญ่ แบบนี้เพิ่นเอิ้นว่ากาใหญ่เด้อจ้ะค่ะเอากาอ่อนๆมาค่ะเป็นน้ำท่วม ฝนตกแล้วค่ะมาถึงก็น้ำท่วมแล้วฝนตกลงมาจักหน่อยนึงนี่แล้วจ้ะ หมอยเชอรี่กะ สิกัดกินเพิ่น อันนี้เนี่ยกาเพิ่นแข็งแรงค่ะ มาเท่าเอิ้นว่ากาใหญ่เนาะจ้ะนี่ค่ะ กะสิบ่มีปัญหาปานใดเนาะค่ะเนาะค่ะกะสิงาม นี่แป๊บเดียวติดแล้วเนาะจ้ะเนาะเห็นบ่นะคะเนาะ ต้นเขาดูสดใสแล้วเนาะจ้ะนี่ค่ะ เบิ่งดูค่ะนี่ค่ะ อ้าวเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็จะแล้วเนาะค่ะเนาะอ่า อันเนื้อเบื้องหน้าเฮาเนาะค่ะเนาะนี่หน้าเฮาเด้อจ้ะเด้อหน้าปลาของเฮานี่ค่ะ อันนี้ภาพรวมๆเนาะค่ะเนาะ หน้าปลาของเฮา ว่าท่านได้ใส่ปุ๋ยหรอกค่ะน้ำก็ยังท่านมีเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเขาเพิ่นกะ ค่ะไข่แน่ตาในตาอยู่เนาะจ้ะ แต่ว่าบางหมองก็ดูน้าไปเนาะค่ะเนาะเขาหน้าปลา บรรยากาศหน้าปลาดีดีเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ หน้าปลาของเฮาผูกกับปลาเห็ดเด้อจ้ะเด้อจ้ะปลาเห็ด มื้อนี้กะ เห็นรถจอดอยู่คันเดียวค่ะรถใหญ่เพิ่นมาหาเก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะ กะช่วงนี้กะคนกะสิบ่ค่อยหลายดอกค่ะเพราะว่า เห็ดออกบ่หลายเนาะจ้ะเนาะ คันมาหลายคนกะสิบ่ค่อยได้เนาะค่ะเนาะคันมาน้อยคนกะพอได้อยู่คือซุมื้อที่เห็นนั่นละจ้ะ นี่ค่ะ เห็ดกะออก บ่ค่อยมากคือปลาบ้านเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ปลาบ้านเฮาก็บ่ได้ใหญ่มากดอกจ้ะ แต่ว่าคันออกหลายก็พอได้กินกันทุกคนอยู่กันออกน้อยกะ ผู้เพิ่นมาเทื่อนึงอะเพิ่นก็สิบ่อยากมา ว่าเมื่อย หายากเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ป่าบ้านเฮากะ ส่วนมากกะ สิเป็นน้ำท่วมเนาะจ้ะเนาะกะ หรือว่าเสือเพิ่นก็สิตายในน้ำท่วมก็บ่จักเนาะค่ะเนาะปีทุกปีเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ผอมเนาะค่ะเนาะตา ค่ะ เสียมผอมเนาะจ้ะเนาะค่ะไปเก็บเห็ดกันจ้ะนี่ค่ะ อามาบอกถึงเรื่องปลาบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ปลาบ้านเฮาเนี่ย ต้องผ่านน้ำท่วมทุกปีทุกปีค่ะ ปีนี้ก็ จะสิเป็นจังไดก็บ้านหูนะคะเนาะค่ะรอลุ้นต่อไปนะจ๊ะเนาะ บางปีเพิ่นก็ท่วมโดนบางปีบางปีเพิ่นก็ท่วมบ่โดนค่ะ ค่ะปีที่แล้วก็ท่วมบ่โดนปานใดเนาะจ๊ะเนาะ ก็ทำให้ผลผลิตของเฮาเขาเขาของเฮานี่ก็ได้ผลเนาะค่ะเนาะ บางปีท่วมโดนหลายค่ะ เขาเปื่อยเสียหายเบิดค่ะ ก็มีบางปีเนาะค่ะเนาะ บ่เหลืออีหลีเลยค่ะ เบิดสู่นาเนาะค่ะเนาะบ่มีเขาได้ซื้อเขากินผลแล้วเนาะจ้ะเนาะค่ะ เฮ็ดนา อ่ะ บ้านเฮาก็อยู่กับความเสี่ยงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อ่าธงเนาะค่ะเนาะธงบ้านเฮาก็ แต่ไอ้พี่เป็นเนินๆของเพิ่นน่ะเป็นหน้าโขกหรือว่าหน้า อ่าสูงๆของเพิ่นเนาะค่ะเนาะกะ กะงามกะ บ่ค่อยผิดหวังในการได้เขาได้น้ำเนาะค่ะเนาะค่ะ ส่วนหน้าเฮานี่กะเสี่ยง ค่ะเฮ็ดน้ำเสี่ยงน้ำกะ สุดท้ายพุ่นละเฮาจะสิได้ว่าเฮาได้เขาได้น้ำเนาะค่ะ กะเฮาก็ได้เฮ็ดไปเนาะค่ะ กะถึงเวลาเฮาก็ต้องเฮ็ดนะคะพ่อแม่เคยพาทำปู่ย่าตายายเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะค่ะ เฮ็ดนาซุมื้อเนาะจ้ะเนาะก็ลงทุนหลายเด้อจ้ะเฮ็ดนาซุมื้อ บ่คือสมัยก่อนเนาะจ้ะเนาะ ลงทุนนี่ หลายขั้นตอนแห้งค่ะเฮ็ดไร่เฮ็ดนา หลายคนคงสิฮู้ดีเนาะจ้ะเนาะ อย่างเฮาบ่ได้มีอุปกรณ์ อ่า การเกษตรที่เป็นเครื่องทุนแรงก็ มีแต่จ้างเขานี่ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสิเหลือหยังดอกเนาะจ้ะ เขาก็ราคาพอปานนั้นล่ะจ้ะ บ่เคยได้มีว่า ราคาแพงราคาสูงเลยเพิ่นดอกเนาะจ้ะเนาะ ได้น้อยได้หลายก็ราคาเก่า ตั้งแต่ ได้แต่ไรมาเนาะค่ะเนาะ ก็ขึ้นก็พอกระดึบกระดึบไปจากมือก็ลง ลงแล้วลงเลยเด้อจ้ะค่ะเขา อ่ะชาวไร่ชาวนาเฮาก็เป็นการหูดีกับทุกคนนั่นแหละจ้ะ เอาจ้ะเดินทางเข้าป่าละจ้ะนี่ค่ะ เขามาป่าละอ่ะสิหาเก็บเห็ดกันเด้อจ้ะอ่ะบ่สิได้สิมาซำใดเด้อจะมาเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะค่ะ อ่าเลาะก็เด้อจ้ะเลาะไปเรื่อยๆข้างนอกๆนี่ก็ยังบ่ทันได้เห็นเป็นไดดอก ก็สิหายากแน่อยู่ดอกจ้ะก็สิย่างไปเรื่อยๆละจ้ะ สอดสายสายตา ค่ะ สภาพป่าเห็ดของเฮา เห็ดบ่ค่อยออกกับป่าก็สิได้หกแน่ อันนี้เห็ด <coughs> เห็ดขาวดินเพิ่นก็เปื่อยหมดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะ กระหลอกกินแน่เพราะว่าเห็ดเพิ่นหน่อยเนาะค่ะเนาะก็สิเก็บกินแน่พวกกระหลอกกันยังเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะสภาพป่าเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ ปกตินี่ค่ะคันแม่น อ่า เห็ดเพิ่นออกหลายเนาะค่ะเนาะอุ้ยเป็นเบิดเนาะค่ะ แต่ว่าเห็ดเพิ่นออกน้อยกะ สภาพป่ากับ ยังหกอยู่เนาะจ้ะเนาะ เห็ดออกหลายนี่กะคนเพิ่นก็มาหาหลายผู้นั้นเขาในผู้นี้เขากะป่ากะสิเป็นแปลนแหน่เนาะจ้ะเนาะ เอาจ้ะเดี๋ยวพายางหาจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พอแล้วจ้า อันนี้เห็ดขาวดินเด้อจ้ะ ดอกเบลอเบลา นี่ค่ะก็ยังสิใส่งานได้อยู่ดอกจ้ะเอามาเบิ่งอีกดอกหนึ่ง อุ้ย นี่ ดอกเพิ่นกะ เมื่อยคือกันดอกเพิ่นกะเอ เฮาก็สิเอาไปเป็นเสือ ขันตัวใดใส่งานบ่ได้เนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ เอาไปหาไปเรื่อยๆจ้า นี่ เบิ่งพี่น้อง ขอยย่างเตะเห็ด ขอยเหยียบเห็ด พี่น้องเอ้ยเบิ่งเหยียบเห็ดแต่ว่าเห็ดเพิ่นกับเฒ่าแล้วล่ะเห็ดเพิ่นกับเมื่อยแล้วล่ะเอ้า เบิ่งดู นี่ค่ะ เหยียบก็เหยียบโพเหยียบโพตากับพ่อตาตาก็แนมบ่ค่อยเห็นเลยจ้ะเนาะเหยียบมุดออยเนาะ เอาจ้ะหาไปเรื่อยๆจ้า พออีกเลยจ้ะ เห็ดนาแหล่เนาะจ้ะเนาะงามๆเลย เอา งามบ่จ้ะ สวยงามเลยอยู่เด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวหาหมูเพิ่นก่อนจ้ะ เฮ็ดนาแล ก็มีบ่มากบ่ไม้หาได้เทื่อละดอกอะไรยังไปนะจ๊ะเนาะ นะคะ เขามาก็หาได้ส่ำนี้แหละเอาหาไปเรื่อยๆเด้อจ้ะเด้อค่ะ ปลาก็บ่ใหญ่ เห็ดก็ออกบ่หลายนะจ๊ะ เอา หาไป นี่นี่ดอกหนึง อันนี้เห็ดขาวดอกเด้อจ้ะเด้อ เป็นตระกูลเห็ดขาวเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่กินได้เด้อจ้ะเด้อนี่กินได้ปกติออกสีเหลืองๆเนี่ย หาต่อจ้ะ พี่น้องแนมเห็นแต่ไก่เนาะค่ะเนาะ อันนี้เห็ดหยังเนาะโอ้ยเห็ดขี้กระเดือน ใส่งานบ่ได้แล้วพี่จ้ะพี่จ้ะ เห็ดขาวดินเด้อจ้ะอุ้ยงามๆเลยจ้ะเอา เก็บก่อนจ้ะเก็บก่อน สวยๆจ้า เนาะมึงดูจ้ะ งามจ้าโอ้ย นี่ค่ะ เอา ได้แต่ละดอกสองดอกก็ยังดีกว่าบ่ได้เลยจ้ะเนาะหาไปเรื่อยๆเลยจ้ะเด้อ จ้ะ มาหอนี่พี่น้องเอ้ยหามาเรื่อยๆก็พอได้มานอยู่ดอกจ้ะ นี่มาพอเห็ดนกขุม นี่สองดอกก็ไม่ค่อยได้ไทยเบิ่งดอกจ้ะเห็ดก็ห่างๆเนาะค่ะเนาะหาไปเรื่อยๆก็พอได้ เก็บอยู่ดอกแต่ว่านี่ให้เบิ่ง อันนี้เห็ดหาดเด้อจ้ะเดินเห็ดหาด เดี๋ยวจ้ะบางคนเพิ่นก็กินอยู่แล้วจ้ะเนาะเดี๋ยวจ้ะ บูนออกเต็มแล้วค่ะเนาะ หลายค่ะอยู่เห็ดหาด นี่ค่ะ เอากะถ้าจะได้เดินทางกลับบ้านแล้วล่ะจ้ะ เพราะว่าก็เริ่มสายแล้วจะไปหาหญ้าน้องวัวน้องควายเนาะค่ะเนาะอ่ะนี่ค่ะหายมาเบิ่งยอด อ่ะ นี่ค่ะ พอได้กินอยู่มื้อนี้ค่ะหมานอยู่จ้า อ่ะไปค่ะ เดินทางกลับบ้านแล้วจ้ะเนาะค่ะค่ะ ค่ะอ่ะค่ะค่ะก็ขอจบคลิปเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ก่อนจบคลิปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้ะให้ช่องของเฮาค่ะ พุทธเกษตรHomdin Channel จ้าเพื่อเป็นกำลังใจเฮาให้คลิปใหม่ๆต่อไปเนาะจ้ะเนาะค่ะพอกันใหม่คลิปหน้าจ้าอ่ามื้อนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีจ้า